อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพายเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับเอาแนวทางนะครับตำลาวนะครับมาแบ่งปันให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ นะครับก่อนจะไปดูนะครับก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับช่องอาจารย์หมีพาเฮงนะครับผมใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมี Facebook แชร์ลง Facebook ตนเองนะครับผมใครมีเพื่อนนะครับก็แชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับเนาะและใครที่สนใจนะครับอยากจะไปรับแนวทางฟรีๆอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับผมแจ้งน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์ได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปจิ้มเข้าไปนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนจะขึ้นว่า บ้านมงคลรวยทรัพย์นะครับผมไปรอรับแนวทางอยู่ในบ้านมงคลรวยทรัพย์นะครับผมเนาะจะมีแอดมินดึงท่านเข้ากลุ่มอาจารย์หมีพาเฮงนะครับเนาะก็สามารถนะครับกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งน้องแอดมินนะครับ อ่ะแนวทางตามลาวลาวพัฒนาวันนี้นะครับตามไปถึงลาวสามัคคีด้วยเด้อนะครับตามนี้ นะครับทุกคน ชัดไหมครับ กล้องโฟกัสไหมชัดเนาะดูเห็นดูออกดูชัดเจนเนาะนะครับผม ตามนี้นะครับวันนี้ฟันแปด วันนี้ฟันแปดตัวเดียวครับสายรูดสายวิ่งครับแปดตัวเดียวนะครับตัวเจาะนะครับสูตรนี้ มีแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับผม ตัวกันนะครับกันอยู่แถวล่างนะครับก็คือกันหกสาม หกสี่ หกห้านะครับผมชุดสามตัวครับ ชุดสามตัวครับห้าแปดสี่ สี่เจ็ดห้า ห้าแปดสี่ สี่เจ็ดห้านะครับผม ในตามสูตรนะครับปกติแล้วมันได้ เด่นแปดรองเจ็ดนะครับผม สูตรนี้ได้เด่นแปดรองเจ็ดนะครับแต่ในใบนี้นะครับผมอาจารย์จะเอาตัวที่เด่น มาเป็นตัวฟันเลยนะครับก็คือฟันแปดนะครับปกติมันจะได้ฟันแปดรองเจ็ดนะครับผมก็ดูจาก เลขสองตัวนะครับอยู่แถวที่หนึ่งแถวที่สองนะครับแถวที่หนึ่งนั่นคือ ตัวเน้นนะครับแถวที่สองนั้นคือตัวรองนะครับผมแถวที่สามนั้นคือตัวกัน นะครับก็จะมีแปด เจ็ด หกเนาะนะครับผมแถวแปดแถวเจ็ดแถวหกนะครับผมอ่ะคงดูออกนะครับ นะฮะแปด สาม แปด สี่ แปด ห้านะครับเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับผมหก สาม หก สี่ หก ห้า นะครับชุดสามตัวห้า แปด สี่ สี่ เจ็ด ห้านะครับเน้นแปด สี่กับเน้นเจ็ด ห้า นะครับนี่คือตัวที่ชอบนะครับผมเนาะอ่ะใครชอบ capture หน้าจอนะครับเดี๋ยวจะให้ capture หน้าจอชัดๆนะครับผม อ่ะชัดเจนเนาะ ทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้าและก็มีหลุดนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผมชอบค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับไม่เป็นไร นะครับถูกผิดอย่างไรนะครับก็ขออภัยกับสมาชิก เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย นะครับว่ากันไปตามสูตรนะครับอ่ะ capture หน้าจอกันหมดทุกคนแล้วเนาะนะครับผมขอให้โชคดีครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ